กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปี 2567 วันนี้เวลา 8:47 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปี 2567 ซึ่งสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร มูลนิธิส่งเสริมการถ่ายภาพและบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปมีโอกาสได้ร่วมตามรอยเสด็จพระราชดำเนินและชื่นชมพระอัจฉริยภาพด้านการถ่ายภาพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงบันทึกไว้ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศในช่วงปี 2566 ถึง 2567 โอกาสนี้ทรงบรรยายภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสำหรับจัดแสดงนิทรรศการ อาทิ ตามหามาจองหรือไพ่นกกระจอกที่สมเด็จย่าโปรดเล่น อาหารเช้าปลาท่องโกไดโนเสาร์ เต่าที่เตรียมถวายพระเจ้าอยู่หัววันเฉลิมพระชนมพรรษา ตลาดปากพนัง
ประสบภัยที่แหลมตะลุมพุก
และดูขบวนเรือที่มูลนิธิชัยพัฒนา
อัน นี้ก็
ในตอนท้ายทรงเชิญชวนให้ผู้ชมถ่ายภาพได้ตามสบาย
ถ่าย บางทีแต่ก่อนนี้ตามงานต่างๆที่มีรูปถ่ายเขาก็ มักจะบอกว่า ห้ามถ่ายภาพแต่งานเราเนี่ยไม่ชอบกดดัน คือไม่ชอบทำให้ เครียดเนี่ยก็เลยเขียนว่าเชิญถ่ายภาพตามสบายทั้งที่บางคนก็บอกว่าเขากลัวว่ามีคนไปถ่ายแล้วก็ เอาไป ลงสื่อบอกว่าตัวเองถ่ายแล้วก็มีช่างเขาเหอะแต่ก็ยังไม่มีใครมาว่าเวลาเราใช้รูปของเราแล้วก็มีคนมาฟ้องว่า เป็นว่าของเขาก็ไม่มี ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ดีซะอีกก็ทำให้ คนที่ไม่ได้มีโอกาสมางานก็ได้เห็นตามอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้ดูเพื่อความ เบิกบานร่าเริงเรามุ่งตรงนี้เราดูภาพแล้วก็เบิกบาน
นิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ในปีนี้จัดขึ้นในหัวข้อได้ออกนอกบ้าน Free at Last มีภาพฝีพระหัตถ์พระราชทานรวม 150 ภาพ เป็นภาพแขวนผนังและอาร์ตวอลล์ แต่ละภาพที่นำมาจัดแสดงสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองจากสายพระเนตรที่ทอดพระเนตรเห็นสิ่งต่างๆ เช่นสภาพภูมิประเทศ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน อาหาร ตลอดจนศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น รวมถึงภาพถ่ายในวังสระประทุมที่ประทับ ทรงบันทึกภาพสภาพแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตต่างๆไว้ต่อเนื่อง เพื่อให้คนไทยได้ชมภาพที่เปรียบเสมือนการเล่าเรื่องผ่านภาพถ่าย สำหรับหนังสือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ได้ออกนอกบ้าน Flea at Last มีจำหน่ายที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร และที่ศูนย์หนังสือแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายได้จากการจำหน่ายทั้งหมดจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ได้ฟรี ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 16 มีนาคม 2568 ณ ห้องนิทรรศการหลักชั้น 9 หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา หยุดทุกวันจันทร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรงานแสดงกุหลาบรวมน้ำใจเทิดไท้องค์ราชัน เวลา 17:35 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปลานพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอน ทอดพระเนตรงานแสดงกุหลาบรวมน้ำใจเทิดไท้องค์ราชัน Eternal Bloom The Silk Rose Garden เส้นทางมิตรภาพไทยจีนสู่กุหลาบแห่งรักนิรันดร์ หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมใจการจัดงานนี้ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อเปิดโอกาสให้คนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ชมความงามของกุหลาบหลากสีนานาพันธุ์กว่า 260 สายพันธุ์โดยเฉพาะกุหลาบจากสาธารณรัฐประชาชนจีน 12 สายพันธุ์ไม่เคยแสดงที่ใดมาก่อนนำมาจัดแสดงในชื่อภาษาไทยเช่นหัวใจทศกัณฐ์หันษาและเพชรธารา มีความพิเศษคือสามารถออกดอกและเติบโตได้ในอุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทย ในงานยังมีจุดให้สแตมป์พาสปอร์ตกุหลาบเป็นที่ระลึก มี Rose Cafe และการนำเสนอสุนทรียะแห่งกุหลาบในรูปแบบมัลติมีเดีย ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดสุโขทัย วันนี้เวลา 18 นาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย ส่งเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ตั้งขึ้นในปี 2557 ด้วยความร่วมมือของนักเรียนแกนนำครูผู้ปกครองและหน่วยงานต่างๆเพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีมีทักษะในการดำรงชีวิตรู้จักปฏิเสธสิ่งเสพติดและปลูกฝังทัศนคติเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีกิจกรรมเด่นคือจัดประกวด To be Number One Idol To be Number One Dance Society จัดรายการดีเจเสียงใสหัวใจ To be Number One ส่งสมาชิกเข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิกของโครงการต่อเนื่องทุกปี โรงเรียนแห่งนี้ยังดำเนินโครงการใครติดยายกมือขึ้นสุ่มตรวจปัสสาวะป้องกันไม่ให้นักเรียนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆส่งผลให้สมาชิกภาคภูมิใจในตนเองมีเป้าหมายในชีวิตมีจิตอาสาผู้ที่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีกลับตัวดีขึ้นและได้รับการยอมรับ ปัจจุบันจังหวัดสุโขทัยเป็นจังหวัด To be Number One สถานะเพชรระดับ 2 และในปี 2567 มีผลงานอำเภอและชมรมอาทิกลุ่มทองได้แก่ชุมชนบ้านดอยไก่เคียและวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย กลุ่มเงินได้แก่ชุมชนตำบลวังตะเคราะห์วิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัยและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย กลุ่มดีเด่นได้แก่วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรงวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One พร้อมกันนี้เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One รับพระราชทานเงินเพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมของโครงการ พร้อมกันนี้พระราชทานพระอนุญาตให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัยและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัยสาขาสวรรคโลกซึ่งเคยติดยาเสพติดและปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพเข้าเฝ้า พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำเพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดสุโขทัยที่ซักถามปัญหาซึ่งจะนำไปสู่การจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ปัจจุบันจังหวัดสุโขทัยมีสมาชิก To be Number One อายุ 6-24 ปีมากกว่า 121,000 คนคิดเป็นร้อยละ 97.24 มีชมรมทุกประเภทรวมทั้งสิ้น 1,044 แห่งมีศูนย์เพื่อนใจจำนวน 76 แห่ง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ 1/2567 วันนี้เวลา 12:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ครั้งที่ 1/2567 มีระเบียบวาระต่างๆอาทิการพระราชทานทุนรางวัลโครงการทุนเรียนดีของมูลนิธิสำหรับนิสิตนักศึกษาระดับอุดมศึกษา การถวายทุนการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รายงานการศึกษาและการสำเร็จการศึกษาของผู้รับพระราชทานทุนระดับปริญญาเอกการให้ทุนศึกษาระดับปริญญาโทด้านภัณฑารักษ์ในต่างประเทศและแผนการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปี 2568 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระดำริให้จัดตั้งมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณวรีนารีรัตน์ขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนศิลปะและบุคลากรที่มีทักษะด้านศิลปะแขนงต่างๆอันจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อประเทศชาติในเชิงศิลปกรรม ที่ผ่านมามูลนิธิสนับสนุนทุนการศึกษาและทุนการวิจัยแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาครูอาจารย์และบุคลากรที่มีความสามารถด้านศิลปะรวมทั้งจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือที่เกี่ยวกับศิลปะประเภทต่างๆส่งเสริมพัฒนาสร้างสรรค์ผลิตผลงานรวบรวมนำเสนอและเผยแพร่ผลงานด้านศิลปะเพื่อเป็นเครื่องมือให้เกิดสาธารณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ